เล่นบทเหยื่อถูกกระทำนะคะทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะ อยู่ในจุดที่มีอำนาจตัดสินใจที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าให้ประชาธิปไตยมัน มัน เดินไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบแต่คุณไม่เลือกโอกาสนั้นนะคะแทนที่จะจับมือร่วมกันต่อสู้นะคะเพื่อให้พรรคฝั่งประชาธิปไตยขั้วประชาธิปไตยได้พลิกขึ้นมาเป็นรัฐบาลร่วมกันตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนก็กลับ กลับปล่อยมือเรานะคะไม่ได้ทำตามหาเสียงคือไม่ได้ปิดสวิตช์สวกลับทำสิ่งตรงข้ามไปรวมหัวกันกับพรรคฝั่งเดิมที่เป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจแล้วก็มารวมหัวกันล้มล้างผลการเลือกตั้งมารวมหัวกันปิดสวิตช์ก้าวไกลแทน
กรณีของเมื่อวานนี้ค่ะที่ทางด้านพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติไม่โหวตให้นายกจากพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะว่าไม่ต้องการทรยศประชาชนซึ่งก็เห็นทางด้านคุณอมรัตน์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีกระแสบอกว่าก้าวไกลไม่ทำตามสัญญาอยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงตรงนี้สักหน่อยค่ะ
ค่ะเกิดก้าวไกลไม่เคยสัญญานะคะว่าถ้าไปรวมกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมแล้วเราจะโหวตให้ซึ่งคุณพิธาก็ได้พูดในเวทีดีเบตแล้วก็วันนั้นมีคลิปหลักฐานชัดเจนที่คุณสรยุทธ์นะคะรายการกรรมกรข่าวก็ได้เอามาเผยแพร่แล้วนะคะคุณพิธาได้ตอบคำถามตั้งแต่ดีเบตแล้วว่าถ้ามีการไปรวมกับขั้วสองลุงเราก็จะไม่โหวตให้ค่ะ
แต่ฝั่งหนึ่งก็เขาก็มีการพูดว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็โหวตสนับสนุนให้ก้าวไกลโดยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องเข้าใจต้องเข้าใจให้ตรงกันนะคะมันไม่ใช่เด็กเล่นขายของนะคะแบบเออฉันโหวตให้เธอเธอต้องโหวตให้ฉันฉันให้ขนมเธอแล้วเธอต้องแบ่งขนมให้ฉันอันนี้เป็นเรื่องของประเทศชาตินะคะเป็นเรื่องของหลักการนะคะหลักการ ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการเคารพผลการเลือกตั้งนะเจตนาที่คนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาเจตนาที่จะต้องการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างรัฐบาลคือต้องการเปลี่ยนเอารัฐบาลเดิมสมัยที่แล้วมาเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาฝ่ายค้านเดิมให้พลิกกลับมาเป็นรัฐบาลนะคะไม่ใช่เรื่องเด็กเล่นขายของอันนี้เป็นเรื่องของจุดยืนและหลักการค่ะเราคงไม่สามารถแลกเปลี่ยนแล้วพิจารณาอะไรด้วยเหตุผลแบบบ้องตื้นแบบนี้ได้ค่ะ
และล่าสุดเมื่อเช้านี้ทางด้านของคุณภูมิธรรมอะค่ะได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบเนี้ยในเป็นเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในกติกาที่บีบ ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมเสียต้นทุนเพื่อพาประเทศออกจากโลกตรงนี้เรามองยังไงบ้างมีความเห็นยังไงบ้างค่ะ
มันก็เป็น มันก็เป็นการแถ นะคะ เล่นบทเหยื่อถูกกระทำนะคะ ทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะ อยู่ในจุดที่มีอำนาจตัดสินใจที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าให้ประชาธิปไตยมัน มัน เดินไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบ แต่คุณไม่เลือกโอกาสนั้นนะคะ คุณไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์โดยส่วนรวม แต่ก็อยากถามว่าที่ทำแบบนี้เป็นการ ไม่เห็นหัวประชาชน แล้วคุณคำนึงถึงผลประโยชน์ของใครในกล้าในการกล้าที่จะตบัดสัตว์แล้วไปตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วโดยตัวเองกระโดดไปแบบนั้น แล้วพยายามประดิษฐ์วาทกรรม ว่า อย่างเช่นที่คุณคุณสุทินก็บอกว่า เราไม่ได้ข้ามขั้วนะ แต่พวกนั้นเขาทั้งหมดเขาข้ามขั้วมาหาเราเองนะคะ หรือว่าการไม่ทำตามสัจจวาจาที่สัญญากับประชาชนไว้ช่วงหาเสียง ซึ่งแกนนำก็พูดกันเสียงดังฟังชัดทุกๆคนนะคะ เออว่าจะไม่เอาสองลุงอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็มาเอาสองลุงคือแบบ พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นการ ไม่เห็นหัวประชาชน คิดว่าพอผลการเลือกตั้งออกมาแล้วก็เป็นการเมืองแบบเก่า คือประชาชนหมดหน้าที่ไปตั้งแต่ไป ไปหย่อนหีบหย่อนบัตรในหีบเลือกตั้งเสร็จก็จบหน้าที่ประชาชน ยังยังคิดว่าเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ว่าการเมืองในในพศนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะ คือจะต้องเข้าใจว่าการเมืองในพศนี้คนตื่นรู้ทางการเมืองติดตามกันมาก แล้วก็มวลชนนำหน้าพรรคการเมืองไปแล้วด้วยนะคะในบางส่วน เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกตรวจสอบตามตรวจสอบจากประชาชน แล้วคุณก็จะตอบคำถามไม่ได้ และไอ้คำถามที่ ไม่มีสัจจะแล้วก็แถไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อะไรที่โฆษณาหาเสียงไว้ก็บอกว่าใช้เพื่อการหาเสียงเท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆเรื่อง ยอมยอมยอมตระบัดสัตย์เพื่อชาติอะไรอย่างเงี้ยมันมันคุ้นๆไหมคะมัน มันไม่ใช่เหตุผลที่ดีนะคะ ก็ ถ้าจับมือกันไว้มันก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยกลับมามีอำนาจมีโอกาสที่จะสืบทอดอำนาจได้อีกซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคคุณรับผิดชอบไม่ไหว นะคะการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย เอาความหวังความฝันของประชาชนเนี่ยเป็นเป็นเดิมพันไปทำลายทุบทำลายโดยอ้างว่าต้องตบัดสัตย์เพื่อชาติเนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น แล้วคนเขาก็รู้ทันกันหมดแล้วนะคะ ก็เราก็อยากบอกว่า อย่ามาเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันเลยว่าจะถ้านี้จะลาออกหรือจะอะไรหรือ หรือพรรคจะพรรคจะ ต้องสูญพันธุ์ไปอะไรคือเดิมพันแบบนั้นน่ะ คุณคุณเอาตรงเนี้ยมาเดิมพันไม่ได้หรอกเพราะสิ่งที่มันเสียหายมันมากยิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งของคุณ ยิ่งใหญ่กว่าพรรคของคุณน่ะมันเป็นความเสียหายร่วมกันนะของประเทศนี้ ที่ที่ถูกฉุดให้ถอยหลังลงคลอง มาเป็นสิบสิบปีนะคะ ไม่ได้ทำตามหาเสียงคือไม่ได้ปิดสวิตช์สวกับทำสิ่งตรงข้ามไปรวมหัวกันกับพรรคฝั่งเดิมที่เป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจแล้วก็มารวมหัวกันล้มล้างผลการเลือกตั้งมารวมหัวกันปิดสวิตช์ก้าวไกลแทน
อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาพูดแล้วว่ารู้แล้วว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะจะไม่โหวตให้พร้อมกับประกาศว่ามีสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงแล้วส่วนตัวเราเชื่อแบบนั้นไหมคะแล้วถ้ามีสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยมาขอให้ก้าวไกลช่วยโหวตให้ทำไม
อันนี้ขอชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะที่ชัดเจนก็คือ เอ่อพรรคเพื่อไทยที่มาคุยกับเรานะคะตั้งแต่วันที่ฉีก เอ็ม โอ ยู สองฉบับฉบับแปด แปดพรรคแล้วก็ฉบับสองพรรคจนกระทั่งถึงวันที่มีเหมือนซีรีส์เกาหลีที่เดินกันมา สี่ห้า คนเดินมาที่พรรคก้าวไกลโดยอ้างว่า ให้ข่าวนะคะว่ามาขอขมา มาขอให้โหวตนายกให้นะคะในวันวันนั้นนะคะ ก็อยากจะชี้แจงว่าในข้อเท็จจริงแล้วในเนื้อหามันเป็นการมันเป็นแค่ภาพนะคะเป็นแค่เหมือนบทเหมือนละครนะคะที่แสดงให้ประชาชนเห็นแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้ว พรรคเพื่อไทยไม่เคยขอให้พรรคก้าวไกลโหวตให้นะคะ ตั้งแต่วันที่มาฉีก เอ็ม โอ ยู ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ต้องการเสียงของเราด้วยซ้ำ ด้วยการแสดงความกังวลด้วยซ้ำว่าถ้าเกิดก้าวไกลไปยกมือโหวตให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยแล้วจะทำให้สวไม่สบายใจหรือทำให้สวเกิดความหวาดระแวงว่า เดี๋ยวในอนาคตจะมาดึงพรรคก้าวไกลเข้าไปร่วมรัฐบาลภายหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะจนกระทั่งวันที่เดินมาที่อ้างว่ามาขอขมาแต่จริงๆแล้วไม่ได้ขอขมานะคะไม่ได้ไม่ได้มีเนื้อหาขอขมาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนั้นก็ไม่ได้มาขอเสียงโหวตจากพรรคก้าวไกลนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดคือคุณก็ไม่ได้ต้องการให้เราโหวตอยู่แล้วนะคะส่วนจะได้เสียงครบสามเจ็ดห้าเสียงหรือไม่ก็ก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยค่ะก็ ก็แต่ก็เชื่อว่าก็น่า คือมันมีการ จับมือกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะเจตนาที่แท้จริงเราก็เห็นตั้งแต่ก่อนก่อนจะมีการเลือกตั้งเพื่อไทยก็คาดหวังตอนนั้นว่าตัวเองจะแลนสไลด์มาแบบถล่มทลายนะคะ อ่าแล้วก็ตลอดระยะทางสามเดือนหลังเลือกตั้งที่ผ่านมามีสัญญาณที่ชัดเจนตลอดมาว่า เอ่อเพื่อไทยไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะมารวมตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลจริงๆนะคะด้วยเหตุผลหลายๆเหตุผลอย่างที่คุณหมอชลน่านก็ได้ยืนยันด้วยตัวเองแล้วว่าถูกจับคลุมถุงชนจำได้ไหมคะ นะคะแบบการมาการมาร่วมจับมือกับพรรคก้าวไกลมันเป็นความจำเป็นเพราะว่าถูกประชาชนจับมัดรวมกันเป็นข้าวต้มมัดถูกจับคลุมถุงชนนะคะแล้วก็เอ่อท่าทีหลายๆอย่างที่พรรคก้าวไกลแสดงออกมาหลังเลือกตั้งก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แสดงทีท่าว่าอยากจะจับมือกับเรา เพียงแต่ว่าพวกเราก็ต้อง รักษาบรรยากาศให้ทีมเจรจา เผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนใจ จากเสียงตะโกนที่ดังลั่นของประชาชนนะเราก็คิดว่า เอ้ย เราเห็นเขาแล้วแหละว่าเขาคงไม่อยากรวมกับเรา แต่เราก็คิดว่า เอ่อเสียงที่ดังลั่นของประชาชนนะคะจากทุกที่ทุกที่ทุกทางจะทำให้เพื่อไทยเปลี่ยนใจนะคะไม่กล้าฝืนมติมหาชน แต่ก็สุดท้ายก็ก็ฝืนนะคะไปสลับขั้วย้ายข้างก็กลายเป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมเพียงพรรคเพื่อไทย แล้วซึ่งดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่ารัฐบาลที่เริ่มต้นแบบนี้นะคะเริ่มต้นด้วยการเสียสัจจะกับพี่น้องตอนไปหาเสียงพูดอย่างหนึ่งแล้วพอตอนนี้ก็ทำอีกแบบหนึ่งซึ่งทำตรงกันข้ามกับที่หาเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออว่าจะไม่เอาสองลุงก็กลายเป็นว่ามาเอาทั้งสองลุงเลยนะคะจะไม่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองตอนนั้นมีกระแสสูงก็อยากจะแก้ประชาชนมีมีแรงกดดันนะคะให้แก้หนึ่งหนึ่งสองซึ่งทุกพรรคก็พูดตรงกันตอนหาเสียงแต่ว่าอาจจะแก้ในคนละมุมแต่ว่าเพื่อไทยเองก็ยืนยันว่าจะแก้ คือหลายๆอย่างเนี่ยถ้ามันเริ่มต้นจากอย่างนี้แล้วก็เพื่อไทยกลายไปเป็นส่วนผสมข้ามขั้วซึ่งกลายเป็นเสียงข้างน้อยด้วยซ้ำเมื่อไปเทียบกับ เอ่อที่เขาไปรวมเนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถผลักดันนโยบายหรืออะไรอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแม้แต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นก็ไม่สามารถจะผลักดันได้อย่างแน่นอนค่ะ
เห็นเรื่องนี้ทางด้านของคุณอมรัตน์บอกว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการข้ามขั้วผสมขั้วไม่ใช่การปิดสวิตช์สวแต่เป็นการเดินเกมเดินตามเกมของสวแล้วก็ปิดสวิตช์ก้าวไกล
ใช่ก็เป็นเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเอ่อตอนหาเสียงอ่ะเรานะคะถือว่าเป็นพรรคฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันเวลาไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนทุกเวทีนะคะทั้งก้าวไกลเพื่อไทยก็ตะโกนพูดตรงกันเสียงดังฟังชัดนะคะว่าต้องปิดสวิตช์สวนะคะอ่าตอนนั้นก็พยายามผลักดันมาตราสองเจ็ดสองเพื่อ เพื่อไม่ให้เอ่อสวมีสิทธิ์เลือกนายกนะคะทุกคนก็พูดหาเสียงตรงกันนะคะตรงกับความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ปิดสวิตช์สวแล้วนะคะมันเป็นการ เอ่อข้ามขั้วนะคะไปผสมพันธุ์กันแล้วก็เกรงใจสวเกรงใจผู้มีอำนาจทั้งหมดนะคะแทนที่จะจับมือร่วมกันต่อสู้นะคะเพื่อให้พรรคฝั่งประชาธิปไตยขั้วประชาธิปไตยได้พลิกขึ้นมาเป็นรัฐบาลร่วมกันตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนก็กลับ กลับปล่อยมือเรานะคะแล้วก็ไปทำตาม ไปไปทำตามความประสงค์ของสวที่สวไม่ต้องการให้มีก้าวไกลแทนที่จะต้องมามันมีวิธีต่อสู้ค่ะนะคะถ้าจับมือกันแน่นๆไม่ว่าใครก็เป็นนายกไม่ได้ไม่ว่าใครก็เป็นรัฐบาลไม่ได้ถ้าเพื่อไทยไม่ปล่อยมือนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเอ่อถีบหัวก้าวไกลทิ้งแล้วไปรวมกับไปทำตามคำสั่งของสวก็สวเข้ามามีอำนาจเหนือการตัดสินใจของรัฐบาลประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งก็คืออันนี้หาถึงเรียกว่าเป็นการไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทำตามหาเสียงคือไม่ได้ปิดสวิตช์สวกับทำสิ่งตรงข้ามไปรวมหัวกันกับพรรคฝั่งเดิมที่เป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจแล้วก็มารวมหัวกันล้มล้างผลการเลือกตั้งมารวมหัวกันปิดสวิตช์ก้าวไกลแทนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มันมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะ ที่พรรคก้าวไกลจะต้องไปยกมือโหวตให้เพียงแต่ว่าเป็นการตัดสินใจระหว่างเออ ไม่ยกเออจะเออไม่ ไม่ออกเสียง กับไม่โหวตไม่เห็นด้วยนะคะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเหลือแค่สองข้อว่าจะ เอองดออกเสียงหรือว่าจะโหวตไม่เห็นด้วยเท่านั้นเองค่ะซึ่งต้องอันนี้ต้องรอดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยว่าเออถ้าเกิดมีการ แสดงออกชัดเจนนะคะว่าร่วมกับพรรคสองลุงอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจน เราก็อาจจะต้องเอ่อโหวตไม่เห็นด้วยแต่ถ้ายังไม่ชัดเจนมากนักเราก็อาจจะงดออกเสียงนะคะซึ่งสองอย่างนี้ก็มีผลเท่ากันก็คือไม่สนับสนุนให้แคนดิเดตคุณเศรษฐาเป็นนายกนะคะก็มีผลเท่ากันค่ะ
อย่างตอนนี้ค่ะมีข่าวอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคเนี่ยจะได้ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีในกระทรวงเดิมที่เคยนั่งเพื่อสานงานต่อจะได้ไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่อย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราเห็นข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ได้ครม.หน้าตาเดิม
ก็ ต้องถามพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะเท่าที่รับฟังมานะไปลงพื้นที่เมื่อวานก็ไปลงพื้นที่ที่อยุธยาแล้วก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องมาตลอดนะคะหลังจากการเลือกตั้งแล้วไม่สงสารพี่น้องประชาชนหรอคะถ้าถ้าเราจะเอารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนเดิมนะคะที่ทำให้คนต้องไปนอนตายบนฟุตบาทนอนตายคาบ้านที่ เป็นข่าวไปตายไปกี่พันศพนะด้วยฝีมือบริหารของเอ่อรัฐบาลของคุณอนุทินนะรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วไม่สงสารประชาชนล่ะคะที่เราจะให้รัฐมนตรีคมนาคมเป็นคนเดิม นะคะ อันนี้ อันนี้มันชัดเจนนะคะว่า มันก็ล้มเหลวนะคะแล้วอันนี้มันเป็นการเย้ยหยัน เย้ยหยัน ดูถูก เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่สะท้อนออกมาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ ก็โฉมหน้ารัฐบาลเดิมๆมันก็ จะให้มันแย่กับไปขนาดนั้นซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนมันนะแต่คุณไม่ไม่พยายามเพียงพอแล้วก็ อ้างใช้ข้ออ้างต่างๆนานาแถต่างๆนานาโดยอ้างว่าที่ที่สำคัญที่สุดค่ะคืออ้างผู้มีอำนาจนะคะเพื่อไทยนะมาคุยกับเราทั้งสองครั้งสามครั้งไม่ว่าจะช่วงวันที่มาฉีก เอ็ม โอ ยู หรือมาอะไรก็ตามก็จะไม่ได้พูดเหตุผลอื่นๆนะคะไม่ได้ไม่ได้พยายามต่อรองให้เรายืดหยุ่นให้เราอะไรไม่ได้มีการขออะไรเลย มีข้อเดียวที่ชัดเจนคืออ้างว่าผู้มีอำนาจที่เป็นบุคคลสำคัญก็แต่ไม่ได้บอกว่าใครนะคะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเช็คที่ไหนนะได้แต่บอกว่าเออผู้มีอำนาจไม่ต้องการเห็นรัฐบาลก้าวไกลไม่ต้องการเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ก็ใช้วิธีข้ออ้างแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็อยากให้จริงๆก็อยากให้ออกมาชี้แจงด้วยว่าแอบอ้างอะไรแบบนี้มันมันได้ไหมคะมันถูกต้องไหมคะว่าใช่ไหมคะมันก็ทำให้ประชาชนคลางแคลงใจเราก็คลางแคลงเราเองก็คลางแคลงใจว่าอ้าวสรุปว่ามันมีอำนาจเหนือการเลือกตั้งหรอมันมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญหรอในประเทศนี้
อย่าง ทีนี้ค่ะโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิป ที่ทางด้านของคุณเศรษฐาค่ะบอกว่าไม่ยกกระทรวงดีๆให้พวกแม่งอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าจากข่าวตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่าคนเดิมนั่งกระทรวงเดิมเลย คุณอมรัตน์มีความเห็นยังไงบ้างในเรื่องนี้อะค่ะ
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายๆท่านคงได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะคลิปนี้ถูกนำมาเผยแพร่เป็นคลิปที่คุณเศรษฐาแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยก็ได้พูดนะคะโดยดิฉันก็มองว่ามัน ไม่มีวุฒิภาวะของผู้นำที่ดีนะคะเป็นการแสดงอารมณ์แล้วก็ใช้คำไม่สุภาพอ่าไม่ยกผมไม่ยก กระทรวงดีๆให้แม่มันหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะ ออกอากาศครั้งแรกก็ของ Voice ที วี นะคะก็มีการแชร์ คือกระทรวงดีๆของคุณเศรษฐาที่จะไม่ยกให้พวกแม่งหรอกเนี่ยดิฉันก็ได้ตั้งคำถามเพิ่งจะตั้งคำถามไปว่า คุณเอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่ากระทรวงไหนเป็นกระทรวงที่ดีกระทรวงไหนที่เป็นกระทรวงที่ไม่ดีนะคะเดี๋ยวข้าราชการไม่น้อยใจกันใหญ่เลยเหรอคะว่าฉันอยู่กระทรวงดีฉันอยู่กระทรวงไม่ดีทั้งที่กระทรวงมีความสำคัญทั้งนั้น นะคะสำคัญเท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละค่ะนะมันอยู่ที่เราต้องจัดคนที่มีความรู้ความสามารถที่มันตรงกับ เนื้อหาสาระของกระทรวงนั้นๆจัดคนให้มันเหมาะสมกับกระทรวงมากกว่าที่จะแบ่งกันตามโควต้านะคะไม่ใช่ว่าแบ่งเค้กกันตามแบบ โอ้เก้าต่อหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ได้คิดเรื่องแบ่งกระทรวงอย่างนั้นแต่เราเราอยากจะเสนอการเมืองใหม่ที่แบ่งกระทรวงกันโดยเอ่อ อิงถึงความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในกระทรวงนั้นๆมากกว่านะคะแล้วก็ การที่คุณเศรษฐาพูดแบบนี้มันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ เอ่อก็เออจะเป็นผู้นำแล้ว พูดแบบนี้ได้ยังไงมันก็น่าผิดหวังนะคะ
หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคนนะครับโดยเฉพาะ Normal ยุคนกับ Easy ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ไงฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนแล้ว ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ